ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ เดชคนเช่าพระนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดพระของ FC จาก ขอนแก่นนะครับ FC จากขอนแก่น เป็นคนหาพระแล้วก็มีพระเดิมอยู่แล้วบางส่วนนะครับ แต่ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย8องค์เนี่ยก็คือพี่เขาบอกว่า จับมาจากแผงนะครับก็คือแผงพระตาม ตลาดพระแถวหมู่บ้านนะครับทุกๆจังหวัดก็จะมีนะครับอยู่ที่ว่า จะตาดีหรือว่าตาไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ จะรู้ว่าเนื้อหาแบบไหนที่เป็นพระถึงยุคกับ เนื้อหาแบบไหนที่เป็น พระสนามนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับเบอร์ผมตั้งแต่ ลงเบอร์ให้ FC ได้เห็นเนี่ยก็มี FC หลายท่านนะครับโทรเข้ามาแล้วก็ แบ่งปันพระสมเด็จที่ผมสะสมอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับคือบางคนเนี่ยติดตามมา เป็นปีนะครับแต่ว่า ไม่สามารถ ติดต่อได้นะครับ LINE นะครับส่วนใหญ่แล้ว คนที่มีอายุเยอะๆบางทีทำไม่เป็นนะครับผมก็จะแนะนำให้ ลูกหลานทำให้นะครับ ก็จะมี แอดนำหน้านะครับ041ภาษาอังกฤษนะครับ XJGUY ตัวเล็กนะครับอันนี้คือตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าทัวร์ไลน์เนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยสะดวกรับนะครับเพราะบางครั้งก็ จะอัดคลิปอยู่นะครับ วันนี้ มีเพิ่มเติมก็คือ อาจจะเห็นว่า FC ท่านนี้นะครับส่ง หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสมุทรปราการนะครับ เป็นพระที่ มีความนิยม นะครับทุกคนนะครับทุกคนนี่สะสมเล่นหานะครับ บางคนก็อยากจะหาไว้ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ย คล้ายๆสมเด็จนะครับคล้ายๆสมเด็จ แต่เราจะดูออกยังไงครับไปเจอแบบนี้ แล้วพระค่อนข้างจะเก่า เราจะมองออกแบบไหนครับ อันนี้ใครที่มีหลวงปู่เผือกนะครับเบื้องต้นก่อนที่จะไปดู สมเด็จนะครับ ผมจะ ให้ดูหลวงปู่เผือกองค์ที่ผม มีไว้นะครับมีไว้เพื่อที่จะเป็นองค์ตัวอย่างนะครับ หลวงปู่เผือกก็มี FC หลายท่านนะครับสนใจนะครับ อันนี้คือขุดสระใหญ่นะครับขุดสระใหญ่ ผมมีไว้เป็นแบบอย่างหนึ่งองค์นะครับแบบอย่างหนึ่งองค์เดี๋ยววันนี้ได้ดูครับได้ดูได้เห็น ขอไปดู พระสนามก่อนคำว่าพระสนามก็คือทั่วไปเลยครับถ้าเรา ยังไม่เคยแบบ ศึกษา หรือว่าเห็นเนื้อพระที่ถึงยุค โดยตรงเลยเนี่ย เวลาไปหยิบจับพระสนามเราไม่กล้าปล่อยนะครับ เพราะว่าราคาพระสนามไม่แพงนะครับ คือ เหมือนว่าจับมาเนี่ยเฮ้ยอาจจะแท้นะครับ ฐานแซมแบบนี้วางเลยนะครับแบบนี้วางเลย ไม่ได้สะสมนะครับผมนี่ผ่านอย่างเดียวนะครับ พระลักษณะแบบนี้ ผมจะปรับกล้องให้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวดูด้วยนะครับวันนี้ไปหลายกล่องนะครับผมจะเปิดหลายกล่องแล้วก็ดูไปพร้อมกันครับ เจ้าของพระดูไปด้วยนะครับดูไปด้วย FC ที่หาพระก็ดูไปด้วยครับ แบบนี้เราเจอทั่วไปครับเนี่ย พระสนามเราเจอทั่วไป ว่างเว้นนะครับมีเวลาก็ลองดูลองศึกษานะครับเผื่อเราไปเจอ ตามแผงตามเพจ ต่างๆนะครับ เนี่ยแบบนี้วางเลยครับ พระเนื้อใหม่นะครับอันนี้คือพระเนื้อใหม่ ทำเก่ามาหลายสิบปีนะครับ ทำเก่ามาหลายสิบปี แบบนี้ผ่านได้ผ่านเลยนะครับผ่านได้ผ่านเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ คะแนน เช่นกันนะครับคะแนนเช่นกัน แบบที่ผมสะสมก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ดูเหมือนกันครับเหมือนกับองค์ใหญ่นี่แหละครับคะแนนดูไม่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเป็นพระสายเกจิเป็นพระดีแต่ว่า ไม่ใช่สายสมเด็จโตนะครับผมก็จะปล่อยผ่านนะครับ ไปต่อนะครับอันนี้ไปทีละองค์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสะสมอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ยังนะครับแบบนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับแบบนี้ยังไม่ได้สะสม แบบนี้ต้องบอกว่า ทำเหมือน นะครับ ลักษณะแบบนี้คือทำเหมือน คราบขาวอะไรมาเต็มแต่ว่าเนื้อไม่ใช่นะครับเนื้อแบบนี้ไม่ใช่ อันนี้ไว้เป็นองค์ครูได้นะครับสององค์แรกเนี่ยไว้เป็นองค์ครูได้ แบบนี้ปล่อยผ่านครับแบบนี้ปล่อยผ่าน แบบนี้เช่นกันนะครับปล่อยผ่านเลยนะครับปล่อยผ่านเลย อันนี้ผ้าหักนะครับผ้าซ่อมมาแต่ เก็บได้นะครับลักษณะแบบนี้เก็บได้ ไม่ใช่ยุคสมเด็จนะครับ แต่เป็นผ้าดีผ้าดีครับเก็บได้ นี่9ชั้น แบบนี้ยังครับแบบนี้ยัง ไม่ใช่เนื้อสมเด็จนะครับ ไม่ใช่พระ ผมมองว่าไม่ใช่พระดีนะครับ อันนี้ก็ เส้นเกศาเต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับแต่ว่าไม่ได้เก่ามาก โอเคนะอันนี้คือเดี๋ยวผมจะไปดู หลวงปู่เผือกนะครับเนื่องจากว่าพระที่ส่งมาเนี่ย คือไม่ใช่แบบที่ผมสะสมนะครับ ไม่ใช่แบบที่ผมสะสม วัดเกตโอเค องค์นี้สะสมได้นะครับอันนี้พระใหม่ นะครับไม่แพงนะครับเล่นไม่แพงเก็บได้นะครับเก็บได้ เดี๋ยวผมสอบถามราคาไปครับเดี๋ยวผมให้ราคาไปนะครับ ผมสะสมนะครับผมสะสม ทั้งหมดเนี่ยมี วัดเกตนะครับ มีวัดเกตนะสายอนุสรณ์ของวัดเกตนะไปได้องค์เดียวนะครับ โอเค ส่วนหลวงปู่เผือกที่ผมบอกว่า ถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครมีหลวงปู่เผือก ขุดสระเล็ก ขุดสระใหญ่ส่งมาได้นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปหาเช่าเนี่ยผมแนะนำเลยว่า ขอรูปมาก่อนนะครับขอรูปมาก่อน เนื้อหาคล้ายๆกับ พระเก๊เก่าของสมเด็จนี่แหละครับ ไม่ต่างกันนะครับ เนื้อที่ทำเก๊เก่าทำเหมือนกับสมเด็จ สายโรงงานนี่แหละครับ ไม่ต่างกันนะครับ เวลาเราจะส่อง เหมือนกันครับส่องดูความเก่านี่มีหมด นะครับ ดูความเก่านี่ค่อนข้างจะเก่า นะครับ แต่เราจะดูเนื้อยังไงนะครับว่าเป็นสายโรงงาน นะครับ พระค่อนข้างเก่านะครับ เห็นไหมพระทำเก่าก็คือหลายสิบปี นะครับ แต่ว่าพอเราออกจากกล้องเนี่ย ดูไม่ยากนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่พอเทียบกับองค์ที่สะสมอยู่ เห็นไหมครับความแตกต่างกันลิบเลยนะครับ พระแท้ กับพระสายโรงงาน เห็นไหมครับแตกต่างกันลิบเลย อันนี้ขุดสายใหญ่ นะครับขุดสายใหญ่ เนื้อท่านวันนะท่านก็คล้ายๆสมเด็จนี่นะครับ ถ้าใครมีก็ ลองดูครับถ้ามีสะสมอยู่แล้วไม่ชัวร์ไม่ชัดส่งมาได้ครับ ส่งมาดูได้นะครับ หลวงปู่เผือก หลวงปู่เผือกนี่ก็24ช่วง2460โอ้ พระอายุ100 ปีบวก นะครับ100 ปีบวก นี่ครับ คือ ถ้าเคยเห็น อันนี้ถึงผมจะส่องนะครับถึงผมจะส่องถึงผมจะเอามาเทียบกัน แต่ถ้าไม่เห็นองค์จริง การเช่าหา ค่อนข้างจะยากครับ เหมือนกันครับเวลาเล่นพระ เหมือนกับที่เล่นสมเด็จใหม่ๆนะครับถ้าเราไม่เคยเห็นองค์จริงเนื้อองค์จริงเนี่ย โอ้กว่าจะไปเจอเนื้อที่ถึงยุคแล้วเป็นพระที่ ได้เช่าหาเนี่ยโอ้โหเหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกัน โอเคนะครับถ้าใครมีหลวงปู่เผือกนะ ที่เก็บไว้กับตัวเนี่ย ส่งมาได้นะครับส่งมาได้เลย โอเคครับอันนี้ผมส่งกลับนะครับชุดนี้